เช้าวันที่แปดของเดือนพฤษภานะคะ ลุกตะเสาตะเซี่ยวคือเก่า พี่น้อง ฝนก็ตกถึงแต่ตีสี่พุ่นพี่น้องจ๋า ตกตั้งแต่ตีสี่ มองหากับข้าว ลูกซื้อกับข้าวมาไว้ให้คุณแม่ ซื้อกับข้าวมาให้คุณแม่เนาะ มื้อนี้หลานอยากกินตำบักหุ่งอีกคือเก่าพะนะพี่น้อง เบิ่งน้ำจิ้ม ปลาทอด หากับข้าวไปอุ่น ไว้ให้ลูกให้หลานก่อนพี่น้องจ้า โอ้ย อุ่นกับข้าว กับปลา คุณย่าเตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมทุกอย่าง กินอย่างน้อยอยู่ในนี่ หาของใส่บาตร สิเตรียมขนมเตรียมน้ำเตรียม ข้าวกับข้าวเนาะพี่น้อง เฮ็ดไว้ หาหม้อหาหยังก่อน อุ้ย หลานก็ลุกแล้วเด้พี่น้องเอ้ย หลานข่อยนะ ลุกแล้ว หลานก็ลุกแล้ว เจ้าคือแก่ยากแท้ แม่ค้าก็มัดแน่นแน่น <laughs> มัดแน่นปานสิบ่ให้กันกินเด้เดี๋ยวนี้ถุงกับข้าวกับน้ำก็ได้ แต่คันบ่มัดแน่นก็แตกเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเหี่ยเนาะก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเพิ่นก็เฮ็ด ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ คันเฮ็ดบ่แน่นเฮ้ยคือมัดบ่แน่นแท้ผัดว่าเนาะ คันมัดแน่นหลายก็โอ้ยสิบ่ให้กูเปิดกินบ่ผัดว่ามีแต่แนวเว้าเด้คนเฮา <laughs> โอ้ยคือมัดแน่นแท้ฮัดหนังยางแน่นแท้ว่าซั่นว่า คันบ่มัดแน่นเอ้ยจักเฮ็ดจั่งใดเนาะแม่ค้านี่ก็ได้ อือ จะแม่นเนาะ อือ มนุษย์มนามีแต่แนวสิเว้า <laughs> มนุษย์มนามีแต่แนวสิเว้า หาแต่แนวเว้าล่ะคนเรา อืม ซั้นเพิ่นสิว่ามนุษย์ติ อืม มนุษย์ อั่นฝนตกก็จ่ม ฝนก็ฝนบ่ตกก็จ่ม อืม เนาะพี่น้อง จ่มหยัง ฝนตกก็ว่าจื้น คันบ่ตกก็ว่าร้อน <laughs> บ่มีแนวดี <laughs> โอ๊ยร้อนอ้าวเดะฝนคือบ่ตกแท้น้อพัดว่า อืม บ่อึดแต่คำสิเว้า อืม คนเราบ่มี บ่มีแนวดีเพิ่นว่า มนุษย์บ่มีแนวดี อืม ขี้จ่มขี้ว่า มนุษย์มีแต่ขี้ <laughs> นำตัวมนุษย์มีแต่ขี้ ขี้อิจฉา ขี้เหม็นเพิ่นว่า <laughs> นำตนนำตัวเรามีแต่ขี้เดะ ขี้หู ขี้ตา ขี้ไค ขี้ดัง <laughs> เออ เนาะพี่น้อง เท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมของใส่บาตรก่อน <laughs> ตักข้าวตักอันนี้หยังใส่บาตรใส่พกก่อน เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกคลิปหนึ่งสิใส่บาตรกับหลาน หลานอยากใส่บาตร เพราะว่าหลานเคยใส่บาตรประจำ เดี๋ยวไปโรงเรียนนี่ก็สิ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่เช้าแต่เช้าคือเก่าล่ะ แม่นบ่ไปก็ตื่นแต่เช้าคือเก่า เท่านี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ